เรียบร้อย โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ หลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะคะ หรือว่าฟังกันตอนนี้นะคะ มินก็วันนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น sub license จะต้องทำอย่างไรนะคะ หรือว่ามีหลายๆคนที่ส่งคลิปวิดีโอนะคะ ไปให้คุณใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอของพี่เอนะคะ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอของมินเองก็ตามนะคะ มินเชื่อว่าหลายๆคนก็จะต้องตั้งคำถามใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเนี่ยแล้วเงินมันจะมายังไงหรอที่มาของเงินมันจะมายังไงหรอแล้วมันจริงหรออะไรนะคะ วันนี้ มันจะเป็นตอนที่หนึ่งภาคที่หนึ่งนะคะที่มินจะมาคุยรายละเอียด detail นะคะถ้าเราไม่รู้ที่มาของเงินไม่แปลกเลยค่ะที่คุณจะขาดความมั่นใจในการที่จะลงทุนหรือว่าไม่แปลกเลยที่คุณจะแบบต้องเป็นคนคนหนึ่งที่มา search หาว่านูสกินได้เงินจริงไหมแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามนะคะวันนี้มินจะมาเคลียร์นะคะในเรื่องของที่มาของเงินนะแบบหมดเปลือกเลยนะคะเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็เคลียร์มันจริงๆ section วันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์นะคะแล้วก็ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับที่มาของเงินในช่องแรกนะคะก็ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวมินจะแชร์สไลด์นะคะ ตอนนี้คนที่ดูสดนะคะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะคะมาบอกได้เลยว่าเฮ้ย you เห็นแบบว่า you เห็นหน้าตาของจอเป็นแบบไหนนะคะก็สามารถบอกมินได้เลยนะคะว่าตอนนี้หน้าตาของจอเป็นแบบไหนนะคะเห็นภาพชัดมากน้อยแค่ไหนนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะคะโอเคนะคะก็ ต้องบอกทุกๆคนก่อนนะคะว่า คุณมาถึงด่านนี้คุณต้องเคลียร์อยู่แล้วแหละว่าการทำธุรกิจนูสกินหรือว่าการทำ sub license นี้นะคะเป็นการทำที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทขายตรงละกันแต่ทุกคนมาดูวิสัยทัศน์กันก่อนกับพันธกิจกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะร่วมทำธุรกิจหรือร่วมลงทุนกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะมินต้องบอกก่อนเลยนะว่า เรานะคะมีวิสัยทัศน์ของการเป็นผู้นำระดับโลกนะคะในการสร้างโอกาสนะคะของการเป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนเห็นไหมก็คือวันนี้เข้ามาแล้วนะคะทุกคนจะต้องอยู่ในโหมดของการเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นคนที่ต้องมีคำสั่งหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเพราะฉะนั้นเปิดซับเข้ามาหรือว่ากำลังเฮ้ยกำลังมีใจแล้วกันนะคะที่กำลังจะแบบว่าเอ้ยคนที่ชวนมาเขาก็ดูโอเคนะฟังก็ดูโอเคนะทุกคนมาดูก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วการลงทุนทุกการลงทุนนะคะคือเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะแต่ว่าในที่นี้คือเราจะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้แทนจำหน่ายสูงที่สุดค่ะนี่คือ vision นะคะ vision คือการตั้งเป้าใหญ่ของ ซี อี โอ ระดับโลกนะคะเจ้าของบริษัทของเราเนี่ยเขาตั้งให้เรานะคะได้ผลกำไรเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องสงสัยเลยค่ะเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆนะคะเงินไม่ได้หายไปไหนมันจะ empower ให้กับคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นผู้แทนจำหน่ายของพวกเรานั่นเองนะคะนูสกินของเรานั่นเองก็คือ เขาจะจ่ายให้กับเราเนี่ยสูงที่สุดเลยนะคะ ในที่ที่อื่นเนี่ยอาจจะปลดพนักงานใช่ไหมอาจจะลดเงินเดือนอะไรต่างๆก็ตามนะแต่ที่นี่นะคะเขามี vision แบบนี้คิดว่าบริษัทแบบนี้นะคะน่า ลงทุนนะคะน่าเป็น partner น่าเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมด้วยหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าคิดว่าโอ้โหมาถึงตรงนี้น่าสนใจมากๆนะผลตอบแทนแบบสูงสุดแบบนี้แสดงว่าเขาต้องรักผู้แทนจำหน่ายมากๆนี่คือความตั้งใจเริ่มต้นเลยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะพันธกิจนะคะอยากจะอ่านให้ฟังสักนิดนึงก่อนนะคะที่จะไปดูรายละเอียดกันนะคะคือเราคือพลังแห่งความดีค่ะเป็นคนดีเท่านั้นนะถึงจะมาอยู่ถึงหน้า YouTube หน้านี้จึงมาฟังตรงนี้นะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นเอาง่ายๆเลยคือไม่ว่าคุณจะ การศึกษาจากไหนนะอายุเพศแบบไหนความรู้ความสามารถแบบไหนมาก่อนก็ตามนะคะพลังแห่งความดีที่พาคุณมาอยู่ตรงนี้จะพาให้คุณพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ด้วยบริษัทนี้นะคะให้ดีขึ้นนะทุกๆคนเลยนะคะและมอบโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้นนะในเรื่องของโหมดผลิตภัณฑ์นะคะมินต้องบอกก่อนเลยว่าจะอยู่ใน section ต่อไปจะอยู่ใน playlist อื่นๆนะคะใครอยากรู้เพิ่มเติมก็คลิกดู playlist เกี่ยวกับ Product ได้เลยนะคะและด้วยวัฒนธรรมแห่งการช่วยเหลือกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีความสงสัยว่าโอ้โหของจริงหรือเปล่านะคะแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะเป็นแบบหลอกลวงหรือเปล่านะมาถึงหน้านี้มินว่าน่าจะเคลียร์ใจของทุกคนทั้งหมดแล้วนะคะว่า นี่คือความต้องการและจุดประสงค์นะคะของบริษัทของเรานั่นเองนะคะมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ คำศัพท์แรกกันเลยละกันนะคะคำศัพท์แรกของเรานะที่ทุกคนจะได้รู้นะคะว่ามันคืออะไรนะคะแผนรายได้นะคะอันนี้ก็คือตัว P นะคะ P ที่มินบอก สาม พี ไปทุกคนน่าจะจำได้ดีในคลิป แปด นาทีนะคะ P นี้คือ P ของโปรแกรมการจ่ายเงินค่ะทุกคนทุกคนเข้ามาอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยากมีรายได้มากขึ้นใช่ไหมคะเปิดไพ่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ P ของการจ่ายเงินของเราโปรแกรมการจ่ายเงินของเราชื่อว่า Velocity นะคะโดย นูสกิน นั่นเองนะคะวันนี้ทุกคนจะได้รู้จักคำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะค่อยๆไปตามมินทีละคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่หนึ่งค่ะคือคำศัพท์นี้ค่ะ คือคำศัพท์ที่ว่า sharing ค่ะอ่านะคะคำว่า sharing นะคะคือการแบ่งปันนั่นเองนะคะ sharing คือการแบ่งปันนั่นเองมินจะบอกว่าวันนี้นะคะเพียงแค่คุณนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ section วันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งปันค่ะ คุณนะคะ จะได้การ sharing คุณคุณสมัครเข้ามาค่ะสิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้เลยคำศัพท์แรกก็คือคำว่า sharing ค่ะ sharing คือการแบ่งปันคือหมวดหมู่ของการจ่ายเงินหมวดหมู่ที่หนึ่งนะคะหมวดหมู่การจ่ายเงินหมวดหมู่ที่หนึ่งเขาเรียกว่า sharing นั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ยินคำศัพท์นี้เยอะมากๆเลยนะคะคำว่า sharing นั่นเองนะคะสมมุติคุณสมัครเป็น member เข้ามาใช่ไหมคะคุณยื่น สมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบัตรประชาชน อีเมล book bank เบอร์โทรนะคะ คุณสมัครเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิก ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะ อันนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อน ถ้าไปเจอใน Lazada Shopee หรือที่ไหนๆใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอใน Lazada ที่หรือที่ไหนก็ตามที่มันต่ำกว่าราคาในหน้าเว็บไซต์นะคะ หรือหน้าราคาสมาชิกนะคะ ผู้แทนจำหน่ายนะคะ ที่คุณอยากสมัครด้วยเนี่ย เขาจะให้คุณยื่นเอกสารดังนี้นะคะ หน้าบัตรประชาชน อีเมล book bank เบอร์โทรนะคะ แล้วคุณก็จะได้การเรียนนะคะ ในลิงก์ถัดไปเนี่ยจะมีลิงก์ใน playlist เหมือนกันนะคะ คือการสมัครสมาชิกโดยใช้เว็บไซต์ nuskin ดอท คอม นะคะ คุณเข้าไปดูได้เลยนะคะ ราคาสมาชิกตารางต่างๆ จะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นนะคะของปลอมนะคะ หรืออาจจะเป็นของที่ใกล้หมดอายุก็เป็นไปได้นะคะ นั่นคือเป็นคนที่ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่ามืออาชีพหรือว่าคนที่ตั้งใจทำจริงๆนะคะ นี่คือการแชร์ริ่งอันนี้มินบอกแบบละเอียดลึกเลยนะคะ ก็คือการแชร์ริ่งคือโหมดของการแบ่งปันค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ หน้าที่ของคุณนะคะ พอคุณสมัครเข้ามาค่ะ คำศัพท์ต่อมาที่คุณจะได้รู้นะคะ คือการเป็นนะคะ คุณจะได้เป็นนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า บี เอ ค่ะ คุณจะได้เป็น บี เอ นั่นเองนะคะ หรือชื่อเต็มๆของมันนะคะ ก็คือ Brand นะคะ Brand Affiliate นั่นเองนะคะ บี เอ หรือ Brand Affiliate นั่นเอง หน้าที่ก็คืออะไรนะคะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ Retail นะคะ ก็คือตัวคุณนะคะ จะได้ขายนะคะ ในส่วนแรกนะคะ คือขายไปเลยนะคะ ไปบวกกำไรเป็นกำไรกำไรปลีกไปเลยนะคะ คุณขายใน Retail Price ก็คือกำไรปลีกนะคะ ราคาราคาแบบราคาปลีกนะคะ ไปเลยนะคะ บวกไปเลยแล้วขายแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แค่เพียงใช้ชอบแชร์นะคะ บอกในสิ่งที่คุณชอบนะคะ ว่ามันดีแบบไหน มันปังแบบไหนนะคะ บอกไปเลยนะคะ พอเราบอกเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะคะ มีลูกค้ามาสั่งซื้อเราก็ได้รับส่วนต่างเป็นกำไรค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ มินต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่ามันจะมีนะคะ รายละเอียดนะคะ ในการเรียนรู้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้นะคะ พัฒนานะคะ แล้วก็ศึกษาสินค้าแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำศัพท์แรกคือคำศัพท์คำว่า sharing นั่นเองนะคะ sharing คือการแบ่งปันค่ะ โหมดวันนี้คือการแบ่งปันง่ายๆ สบายๆ ใช้ชอบแชร์นะคะ แต่มินจะบอก detail เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าการแบ่งปันก็มีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกคือแบบ retail price นะคะ ก็คือคุณรับกำไรส่วนต่างไปเลยนะคะ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ผู้แทนจำหน่ายหรือคนที่ส่งลิงก์ให้คุณบอกบอกคุณไปนะคะ ว่าเอ้ย มันจะมีการแบบว่ามีเว็บไซต์ให้นะ มีระบบให้มันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวมินเปิดให้ดูนะคะ ก็คือ คุณนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ เพียงแค่คุณนะคะ มีเว็บไซต์นะคะของ นูสกิน นะคะ มีเว็บไซต์ของ นูสกิน นะคะ อ่าในมินให้ดูนะคะ คุณเข้า นูสกิน ดอท คอม นะคะ รายได้เนี่ยนะคะ คุณสามารถได้เป็นรายวันนะคะ มันจะขึ้นเป็นรายวันทุกคนฟังดีๆนะคะ แต่การจ่ายจะจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะคะ วิธีการเช็คง่ายๆ คือคุณไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า My Nuskin หรือทางออนไลน์ก็คือ nuskin ดอท คอม นั่นเองนะคะ มินจะบอกเลยนะคะว่าคุณไม่สามารถที่จะเข้าได้ถ้าคุณไม่ได้ยื่นเอกสารให้กับคนที่ส่งลิงก์มาให้คุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มินบอกเลยนะคะอ่ะผู้ชมทางบ้านนะคะ เพื่อนๆทางบ้านที่อยู่ตอนนี้สดๆตอนนี้ถ้าเกิดเร็วไปหรืออะไรตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกมินได้เลยนะคะ ก็คือ เวลาที่คุณจะได้กำไรปลีกนะคะ คุณจะต้องเข้าไปใน นูสกิน ดอท คอม นะคะ มันจะมีนะคะ อันนี้นะคะมินจะฝากอีกอีกลิงก์หนึ่งนะคะ ก็คือการสร้างลิงก์ขายสินค้านะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ คือ ลิงก์ขายสินค้านี้จะเป็นราคาปลีกให้กับคุณเลย คุณแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ ส่งให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ง่ายๆ สบายๆ แล้วคุณก็จะได้กำไรส่วนต่างนี้มาเลยนะคะ วิธีการเช็คว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็คือเข้าไปในแอปพลิเคชัน My Nuskin หรือทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท นูสกิน ดอท คอม นั่นเองนะคะ แต่ส่วนที่สองค่ะ จะมีอีกแบบหนึ่งที่คุณจะสามารถได้ค่า sharing อีกแบบหนึ่งนะคะ หรือกำไรอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าการได้ sharing bonus นั่นเองค่ะ sharing bonus คือการที่คุณนะคะ ไปมี member นะคะ ที่เขามาสมัครต่อจากคุณนะคะ คือคุณนะคะ สามารถทำให้เขาสมัครสมาชิกกับคุณได้ก็คือเขาโอ้ยยินดีนะคะ พร้อมใจพร้อมเพรียงที่จะสมัครสมาชิกกับเรานะคะ ก็คือได้เขาเรียกว่าค่า sharing นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเราสมัคร member ทุกอย่างตามปกติเลยเขาได้ราคา member หลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าเขาได้ราคา member แล้วคุณจะมีรายได้จากตรงไหนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า sharing bonus หรือ retailing bonus นั่นเองนะคะคำศัพท์วันนี้คือคุณจะได้โบนัสนะคะ ของการขายปลีกไม่พอแล้ว ถ้าสมมติคุณส่งลิงก์เสร็จใช่ไหมคะ เราจะได้โบนัสอีกโบนัสหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าโบนัสของการแบ่งปันหรือ sharing bonus นั่นเองนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คือผ่านด่านแบบนี้คุณนะคะ สมัครสมาชิกให้กับ member นะคะ ของคุณนะคะ member เขาก็จะได้ member price ใช่ไหมคะ แต่ว่า นูสกิน ทุกคนดูลูกศรนะคะ นูสกิน จะ earning sharing bonus ให้กับคุณโดยการสั่งซื้อของพวกเขาอีกด้วยต่างหากนะคะ อันนี้คือมีสองอย่างไม่งงนะคะ ไม่งงนะเพื่อนๆทางบ้านพิมพ์บอกได้นะคะ ถ้าเข้าใจบอกเข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเร็วไปสามารถถามคำถามยิงคำถามมาได้เลยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะกำไรส่วนแรกคือถ้าลูกค้าไม่พร้อมที่จะสมัครเป็น member นะคะ คุณสามารถส่งลิงก์นะคะ เขาเรียกว่าลิงก์ My Site นะคะ หรือว่าลิงก์สินค้าที่เป็นราคาเต็มที่ไม่ใช่ราคา Member นะคะ ส่งไปให้เขานะคะ ส่งไปให้เขาแล้วเขาก็จะสั่งซื้อเองแล้วเราก็จะได้กำไรปีกนะคะ เช็คผ่านตรงไหนคะ เช็คผ่านเว็บ My Nuskin นั่นเองนะคะ แต่สำหรับลูกค้านะคะ หรือว่าคุณมีแบรนด์เอ่อ บี เอ นะคะ หรือว่า Member นะคะ ติดตัวคุณนะ แล้วเขาสั่งซื้อด้วยชื่อของเขาเองนะคะ Nuskin ก็จะ earning เป็น sharing bonus ให้กับคุณเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มินจะยกตัวอย่างนะคะของ sharing bonus สินค้าบางประเภทให้คุณได้ตื่นเต้นเร้าใจนะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจ่ายเงินนะคะ แบบไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะ ขั้นต่ำถ้าคุณได้ sharing เกิน สองร้อย บาทไปนะคะ คุณก็จะได้เงินนะคะ เป็นรายสัปดาห์ค่ะ ทุกๆวันที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด ค่ะ อันนี้คือความปังของเขานะคะ คือเลิศมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมินจะเปิดให้ดูนะคะ อีกสไลด์หนึ่งนะคะ เป็นสไลด์ที่เป็นตัวอย่างของสินค้าที่เป็น sharing นะคะ ว่าอุ๊ยค่า sharing มันได้แบบไหนนะคะ มันได้เยอะมากน้อยเพียงไหนคุณดูแล้วคุณแบบอู้ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็อยากจะทำตัวไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามคนที่ส่งลิงก์นี้ไปให้กับคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอธิบายแบบรวดเร็วทันใจมากนะคะ เดี๋ยวมินจะอธิบายให้ดูว่าเงินของการแบ่งปันจะมาแบบไหนนะคะ โอเคนะคะ มาเลยมาดูกันนะคะ มาดูกันมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้หน้าจอขึ้นไหมเอ่ยนะคะ ช่วยช่วยดูนิดนึงนะคะ โอเคนะคะ มานะคะ ตอนนี้นะคะ ค่าแชร์หรือค่าแบ่งปันค่ะ ดูทุกคนดูผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับชุดใหญ่ sub license ทุกคนดู sharing bonus สิคะ สี่พันห้าร้อย บาท โอ้โห ถ้าหนึ่งวันคุณได้หนึ่ง sub license นะคะกำไรต่อวัน สี่พันห้าร้อย นะคะ โอ้โห ทรงพลังมากๆเลยนะคะ นี่คือตัวอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าลูมิสปานะคะ ลูมิสปาเอเซนต์เกี่ยวกับรอบดวงตา แล้วก็สปาหน้าเด็กต่างๆ เครื่องกรองน้ำนะคะ ชุดผลิตภัณฑ์ ที อาร์ ไนน์ตี้ ลดน้ำหนักนะคะ และก็ชุด Wellness เกี่ยวกับสุขภาพตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะคะ มินยกตัวอย่างให้ดูของการ sharing แบบที่เขาเป็น member กับเรานะคะ แล้วเขาสั่งซื้อกับเรานะคะ หรืออ่ะตัวนี้จะง่ายๆที่สุดจะเห็นได้ชัดที่สุดนะ ตัวนี้นะ ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ ก็คือตัว ลูมิสปานั่นเองนะคะ ค่าแนะนำหรือ sharing bonus นะคะ บริษัทโอนให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เราไม่อนุญาตให้ขายต่ำกว่าราคา หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ลงทุนเพียงเท่านี้นะคะ โอ้โห แค่เปิดซับนะคะ คุณขายตัวนี้นะคะ สิบ เครื่องนะคะ sharing bonus อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าขายได้ ห้าสิบ เครื่องล่ะ โอ้โห หกหมื่น บาทนะคะ ถ้าขายได้ หนึ่งร้อย เครื่องล่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะ ขายแค่เพียงวันละชุดกรุบกริบกรุบกริบนะคะ ได้สัปดาห์ละ แปดพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง เดือนก็ สามหมื่นหกพัน บาทแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากๆเลยนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆนะคะ และขอบอกเลยนะคะว่าโปรแกรมนี้นะคะ คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ อยู่ในเงื่อนไขของการที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ขายได้เท่าไหร่นะคะ รับกำไรไปเท่านั้นเลยนะคะ แล้วใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วนะ อยากจะสมัครแล้วนะคะ อยากที่สนใจแล้วนะคะ ก็ติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณได้เลย เพราะเขาเป็นคนที่มอบโอกาสและก็ความหวังดีปังๆแบบนี้ให้กับคุณนะคะสำหรับตอนที่หนึ่งนะคะคำศัพท์เกี่ยวกับ Sharing Bonus และการแบ่งปันก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากดูลึกไปกว่านี้ก็ไปดูภาคสองนะคะ ตอนต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รายได้ต่อไปภาคต่อไปนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการสร้างนะคะ หรือ building นั่นเองนะ รายได้ก็จะเพิ่มทวีคูณเข้าไปอีก ใครที่ฝันใหญ่อยากมีรายได้มากกว่าที่เป็นแค่การแบ่งปันนะคะ ก็คลิกไปดูคลิปที่สอง คลิปที่สามได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการรับชมค่ะ